ผู้ต้องหาเนี่ย เวลาหนีคดีไปเนี่ยมันไปอยู่ที่ฝั่งกะเหรี่ยงถ้าเกิดว่าหนีไปอยู่แถวเขตสวนผึ้งราชบุรีกาญจนบุรีปิล็อกที่ท่านผู้การสิงโตผู้การพลหกของกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู คุมอยู่เนี่ยเราขอความร่วมมือเขาจับส่งมาเลยครับแต่มันมีปัญหาตรง สังขระที่เจดีย์สามองค์ ที่สังขะเจดีย์สามองค์เนี่ย ประเทศไทยมันเป็นรูปเหมือนนิ้วชี้เข้าไปในเมียนมานะ เป็นรูปนิ้วชี้ไปเลยครับเนี่ยตรงประตูทางขึ้นเนี่ยปลายนิ้วชี้เลยนะครับแถบซ้ายก็เป็นมอญ แล้วมีกะเหรี่ยงมอญคุมพื้นที่ส่วนหนึ่งเลยมอญไปก็จะเป็นกะเหรี่ยงบางส่วนก็เป็น เค เอ็น ยู บางส่วนก็เป็น ดี เค บี เอ แล้วก็ทหารพม่า ควบคุมตรงนั้นเนี่ยมันมีบ่อนการพนันแล้วก็มีการค้ายาเสพติด ตรงนั้นเจริญเจริญกว่าเขตประเทศไทยครับตลาดหนาแน่นมากท่านลองดูแผนที่ใน Google ดูสิครับตอนนี้ไอ้มุ้ยเนี่ยมันเป็นคนไทยที่ก่อเหตุฆาตกรรมอสที่ลาดยาแล้วก็ค้ายาด้วยแล้วก็หนีไปพอหนีไปมันมีเครือข่ายในประเทศไทยมันก็ช่วยเขาส่ง ยาเสพติดมาอะไรมาทำผลงานดีจนเป็นที่ไว้วางใจของผู้พันกะเหรี่ยงที่นั่นถ้าทำอย่างนี้นะครับผมว่าได้ตัวครับให้ชุดประสานชายแดนเนี่ยประสานผู้นำกะเหรี่ยงผู้นำพม่าว่าต้องส่งตัวไอ้มุ้ยมานะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไม่ยอมนะตำรวจไม่ยอมทหารไม่ยอมฝ่ายปกครองไม่ยอมใช้คำว่าไม่ยอมเนี่ย เวลาเขาเจ็บป่วยเขาปะทะกันทหารพม่ากะเหรี่ยงปะทะกันเนี่ยเขาต้องส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลสังขระถ้าอย่างนั้นเนี่ยเวลาคุณเจ็บเนี่ยผมไม่ให้เข้ามานะล้ำแดนไม่ได้นะนายอำเภอผู้ว่าผู้พันอะไรเจ็บป่วยก็มาที่โรงพยาบาลสังขระเราก็เอื้ออาทรให้แต่ถ้าเกิดเรา ต้องการไอ้ตัวในมุ้ยนี่แล้วท่านไม่ช่วยเหลือเราเลยเนี่ย ท่านก็ไม่ต้องเข้ามาท่านก็รักษาในเขตท่านนะใช้วิธีอย่างนี้ครับเขาเรียกว่าขอความร่วมมือแบบกดดัน